สวัสดีครับวันนี้ ก็จะมาแชร์ไอเดียเกี่ยวกับคนที่อยากลดน้ำหนัก ที่อยากลด fat หรือไขมันนะครับความเชื่อเดิม เขาบอกว่าการวิ่งด้วย ปริมาณที่มากคือความเร็วเยอะภายในเวลาสั้นเนี่ยหรือเขาเรียกว่า high intensity interval training เนี่ยจะทำให้ลดน้ำหนักได้ดี ความเชื่อนั้นก็คือผิดครับจริงแล้วการเดินนะครับ การเดินเนี่ยเป็นการค่อยๆดึงไขมันออกมาใช้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเดินได้นานกว่า การวิ่ง ซึ่งวิธีนี้จะทำให้เรา burn fat ได้มากกว่า ที่แนะนำก็คือการเดิน speed 4-5 เนี่ยความชันอาจจะประมาณ 10-12 สักครึ่งชั่วโมงจะทำให้เรา burn แคลอรี่ได้ค่อนข้างมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเดินครึ่งชั่วโมงได้แคลอรี่เท่าไหร่
Go, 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 go. Due Tony, prendi i soldi.
We gon' party like
7.
จำไว้นะครับ สูตรลับการลดน้ำหนัก เดินความเร็ว 4 ความชันหรือ incline 12 ครับ เดินมากกว่า 30 นาทีขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างแน่นอน
A few moments later.